สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมแม็กลักกี้หรือว่า Lucky Max ครับ วันนี้นะครับดูนะครับผมได้ไป เอ เอฟ เค เล่นกับเพื่อนผมนะ นี่ดูเลเวลห้าสิบของดู นี่นะ ผมได้เตรียมของแล้วลงโกคูแบ็กมาที่ร้อยวันนี้จะมา อีโว เลยนะครับผม นี่ในที่สุดผมก็มีแบบคนอื่นเขาบ้างนะ นี่นะครับ ของครบหมดนะดูนี่ ลั่นเลยนะกดเลยนะ นี่อุ้ยโคตรสวยครั้งแรกนะที่ผมเคยมีนะแล้วตัวแรกนะที่ผมมาแล้วได้ลูกสองนะ ไปโคตรสวยนะคนดูโคตรสวยนะผมย้ำอีกทีว่าโคตรสวยนะครับ โคตรเฟโคตรสวยนะ อ่าโหมันสวยจังเลยอืมเอาตัวไหนออกแล้วเอาตัวนี้ออกแล้วกันเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะคนดูโอเคปะเอาตัวนี้ออกก่อนนะเอาเอาตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวผมดูก่อนโหสวยจริงสวยจริงผมไม่เคยมีอ่ะคนดูคลิปนี้ก็มา อีโว แล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนดูนะตู้มีแล้วเข้าไหมสิ่งนี้สุ่มไปยังสุ่มไปแล้วมั้งมานี่นะดูนะครับฟาร์มมานานนะไม่ เอ เอฟ เค มานานนะครับครึ่งหกชั่วโมงอะมีสี่ร้อยนะครับผมลั่นเลยนะขออนุญาตลั่นนะไปเลยนะครับไปไปยังไงกดเลยมาแล้วอย่างนี้ยังไงจะได้อะไรไหมอยากได้เป็นกิจแดงลืมเปิดเสียงเพลงแล้วขอโทษดีครับคนดูผมกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งกิจแดงไม่งั้นก็โอเวอร์ลอดหรืออวตารก็ดีเนี่ยมากดเลยนะไปเลยนะมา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 นะมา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 มามามาอุ้ยไม่ออกเลยคนดูไม่ออกเลยรัวจัดโอ้ไม่ได้เลยปิดดีมันก่อนด้วยก่อนดีกว่าเสียเวลามาไหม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 รัวรัวนะจังหวะนี้รัวรัวนะครับรัวรัวรัวไปรัวไปรัวไปจังหวะนี้ไปยังไงอุ้ยมาแล้วอะไรโอ้โหตาเต็มเลยนะโอ้รู้อยู่แล้วนะตาเต็มอย่างนี้นะโอ้พระเจ้าเอาซีอิงมาต่อเลยรัวไปรัวไปรัวไปยังไงจังหวะนี้จะออกไหมออกไหมออกไหมกิดแดงกิดแดงกิดแดงจะมาไหมกิดแดงอวตารอวตารกิดแดงโอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอดอวตารอวตารโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าโอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอดมาไหมโอ้ลุงไม่มาเลยนะคนดูลุงไม่มาเลยนะคนดูอุ้ยมาแล้วอะไรอ่ะเดทโน้ตโอ้โหอาจารย์แม่งยืนพับเพียบเอ้ยไม่ใช่ยืนเท้าเท้าเอวเลยไม่ไม่เอานะผมขออนุญาตไม่เอานะเดี๋ยวดูก่อนเวอร์ไหมน่ะโอ้ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะ ไม่เอานะคนดูไม่เอานะผมไม่เอานะไปต่อมันไปต่อมากกว่านี้มันไปต่อได้มากกว่านี้มันไปต่อได้มากกว่านี้มันไปต่อได้มากกว่านี้โอ้ไม่มาเลยรัวๆจังหวะนี้รัวไปรัวไปแล้วยังไงจะออกมาให้ไหมรัวไปรัวไปรัวไปอีกรัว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 อีกจะมาไหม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 โอ้เหนื่อยวันนี้ก็คูณสี่นะคนดูจะมาไหมเนี่ยจะมาไหมมาไม่มามาไม่มามาไม่มาอันนี้อะไรอู้อวตารมาเรียบร้อยนะครับคนดูเรียบร้อยนะพอแค่นี้นะผมพอแค่นี้นะอวตารมาแล้วนะ อุ้ย อุ้ยเยอะมากๆนะเยอะกว่า Overlord อีกดีกว่า Overlord แล้วนะ อุ้ยพอแค่นี้นะคนดูผมบอกนะ เวอร์เกินนะคนดูเวอร์จัดเด มา เดี๋ยว เปลี่ยนตัวกันบ้างดีกว่าตัดมาเปลี่ยนตัวกันบ้างดีกว่าคนดูนี่นี่ได้มาแล้วดู สวยจัดเลยคนดู เดี๋ยว ผมอืมกัดนี่ควรไหมคนดูเอาไหมวันนี้วันศุกร์นะ ต้องมาไหมสามถือว่าเสียไปเยอะอยู่นิดนึงนะไม่ค่อยเยอะใช้ได้อยู่อะได้สามลุงนะ ตัวที่ต้องการนะโคตรสวยคนดูปะ เอากัดไหมกัดนะคนดูเอากัดใช่ไหม โอเคมากัดเลยไปเลยนะไปเลยไหมไปเลยแล้วกันคนดูไปปะ สองสามเฮ้ย เฮ้ยอวตารสามทีคนดูเกินไปเปล่าเฮ้ย เกินไปเปล่าคนดู คนดูครับ เกินไปเปล่า เฮ้ยถ้าแบบนี้ก็ต้องตัวทำเงินผมก็ต้องไปต่อเปล่าดูดิตัวทำเงินผมอะ โอ้ยมันเกินไปแล้ว อวตารเลยเหรอเว้ยเกินไป ตัวทำเงินเอาตัวทำเงินต่อไหมคนดูเอาตัวทำเงินก่อนไหมเดี๋ยวครับอันนี้ก่อนแล้วกันที่ตัวทำเงิน ครับไว้ก่อนนะไว้ อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สามนะคนดู ไว้ อี พี สามนะผม อีโว ไม่ได้อยู่แล้ว ครับมาก่อนแล้วกันนี่ตัวนี้ อีโว ได้ยังเดี๋ยวดูก่อน หรือยังไม่ได้วะน่าจะได้มั้งถ้าได้แล้วก็ทำไปเลยนะ โอ้ยังไม่ได้นะค่ะงั้น อี พี ที่สามนะเดี๋ยว อี โว อยู่รอติดตามได้เลยนะครับผมอันนี้ spoil ก่อนเลยนะ ใครอยากดูนะครับรอ อี พี สามได้เลยนะคนดู มาผมว่าแล้ววันนี้รีโลอ่ะมันต้องลั่นอีกไหมคนคิดว่าไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ผมไปต่อแน่นอนครับผมไม่รอแล้วจังหวะนี้ต้องเอาแล้วไปครับมากี่ทีอะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไม่มานะคนดูเอ้ยไม่ใช่ แต่ผมว่าวันนี้ลุงออกเยอะมากแล้วโอ้ย Overlord มาทำไมครับเนี่ยหัวกะโหลกไปอยู่ในสุสานไป กลับมามาไหมครับไม่เอานะผมขออนุญาตทิ้งนะครับคนดูไปต่อนะผมต้องการกระเป๋านะครับผมทนายความอะครับมาหน่อยกระเป๋าอะครับมาหน่อยกระเป๋าครับกระเป๋ากระเป๋ามาหน่อยกระเป๋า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 มาหน่อยดิเฮ้ยมาหน่อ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 ยมาไม่มามาไม่มามาไม่มาโอ้ไม่มามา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 ไม่มาโอ้เหนื่อย เหนื่อยแล้วคนดู โอ้ไม่มาเลยนะคนดูผมหมดอย่างเยอะหมดอย่างเยอะหมดอย่างเยอะมาไม่มามาไม่มาหมดอย่างเยอะมาจังหวะนี้มาไหมมาแล้วมาแล้วกระเป๋าอู้อิ่มคุ้มวันนี้ เซตอิ่มคุ้มจัดคนดู อิ่มคุ้มมาก โคตรอิ่มโคตรคุ้ม โคตรอิ่มคุ้มครับโอ้ my god มาครับคนดูมาแล้ว โอ้มันไม่โอ้โหวันนี้โคตรคุ้มนะคนดูโคตรคุ้มครับโคตรคุ้มนะ โคตรคุ้มนะโคตรคุ้มผมบอกเลยนะโคตรคุ้มนะครับ มาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะว่ามันดีแค่ไหนนะครับคนดูอ่ะมาดูกันเลยนะว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ อืม มา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่วางตัวนะไปดูกันครับ นี่นะครับคนดูผมได้วางตัวนะอัพคำแรกนะครับอุ้ยอย่างเยอะนะครับคนดูอย่างเยอะเยอะมากๆนะเยอะมากๆนะครับคนดู อุ้ย กี่ล้านอ่ะโอ้อย่างเยอะอ่ะ ผมว่าพูดจริงๆนะพูดเยอะครับคนดู เยอะเกิน เยอะไปไหนอะ เกินไปปะเออมันเยอะเกินไปละ นี่มาอีกมาอีก ถ้าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย คลิปนี้นะครับใครดูจบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครคอมเมนต์ชอบนะครับให้คอมเมนต์หรืออยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับคอมเมนต์มาบอกนะครับถ้าสนุกคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับใครดูไปกินข้าวไปนะขอให้มีความสุขนะกินข้าวอย่างอร่อยนะครับผม มา โหแบบดู damage เดี๋ยวครับคนดูดู damage อันนี้ยังอัพไม่สุดนะแค่เลเวลแค่หกเองนะแล้วตัวนี้นะครับ อัพไม่สุดแล้วดูเลเวลเลเวลแค่หนึ่งนะครับคนดู ยังไม่ใช่ตันนะคนดูยังไม่ตันนะครับ ใช่ยังไม่ตันนะคนดู แล้วอะไร จะผมยังไม่ได้ใส่พวกอัปเกรดใบมงใบไม้อีกนะยังไม่ได้ตันนะถึง damage แค่นี้นะยังไม่ได้เลเวลแปดสิบห้าตันแล้วก็ใส่ใบไม้อะไรพวกนี้นะครับก็เลยมันยังไม่ได้แรงมากแต่ถ้าผมใส่ หกสิบเจ็ดสิบล้านบวกแน่นอนครับ อืม แบบ เกินอ่ะเผลอๆแบบเป็นร้อยอ่ะครับคนดูใครจะรู้ถูกไหมล่ะ ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะแบบไว้ฟาร์ม เอ เอฟ เค อย่างนี้ได้เลยชิวๆเลย โหเวอร์จัดเลยครับคนดูดูดิ คือวันนี้แบบโคตรอิ่มคุ้มอะผมได้มาสามตัวครับสิ่งที่ผมต้องการนะ แล้วใครเดี๋ยวผมอะทำคลิปกัดแยกนะครับผมรอดูได้เลยแล้วก็ไอนะครับตัวเงินนะครับ เดี๋ยวทำแยกให้เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามนะครับอันนี้นะครับจะตันแล้วนะครับผมอัพตันไม่ทันนะมันจบแล้วนะแต่ว่าก็ยี่สิบกว่าล้านนี่ก็เกือบตันแล้วนะครับผมแล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้เลเวลตันครับบ๊ายบายนะคนดูฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ